ล้งกัน ใคร น้องแบงค์แกล้งแม่ แม่ดูดนมเลยนะ นอนซะ เจ็บนะ <laughs> มันเจ็บนะ จะแกล้งกันทำไม เจ็บ <laughs> แม่บีบผมเลยแม่ไง นอนซะ อันนี้เอามีหลักฐานเนี่ย ตัวเองแกล้งเขาเขาจะไปแบล็กเมย์ตัวเอง ทำไมแกล้งแม่เจ็บ เจ็บนะ แม่ถ่ายวิดีโอไว้นะ อ่ะจริงๆ ดูดิดูดิ เดี๋ยวแม่ถ่ายไว้แล้ว อ่ะอันนี้อันนี้ อันนี้ แกล้งกันเหรอแกล้งกันเหรอ ถ่ายเลยถ่ายไว้เลยไว้เลยช่วยด้วยมีหลักฐาน เด็กชายแบงค์แกล้งแม่อ๋อเจ็บ อัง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  เจ็บเจ็บ รูจมูกตัวเองใหญ่คนเดียวไม่พอแล้วคนอื่นใหญ่ด้วยได้ยังไงฮะ อ่ะคนเก่ง นี่แน่ เด็กชายคนนี้ครับ แกล้งแม่ครับ ยายมาแล้ว